มาทั้งหมดเลย
เคยมีแบบอาจารย์เนี่ยพูดเรื่องที่เราบอกอาจารย์บอก273เนี่ย
เออที่บอกว่ามีเรื่อง
เจ็ด
ครับ
เจ็บตัว
อ่า
ส่วนมาก
มีป่ะ
มันยังไง
จะมีเรื่องบ่อยครับมีเรื่องแต่ว่าจะไม่ใช่เรื่องตัวเองบางครั้งมีคนเดินมาบอกอย่างเงี้ยว่าเออเดินไปส่งหน่อยด้วยความเราเป็นคนใจดีเราก็แบบเดินไปส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยเขา
ยังไงครับ ผู้หญิงผู้ชาย
คือวันนั้นเขาเมาครับเขา
สาว
อ๋
เมา
ๆอ๋อ
เราก็เลยเดินไปส่ง
อ ครับ
อ่า
มีแฟนคู่หนึ่งเขาทะเลาะกันอยู่
อ๋อ
อืม
แล้วมีเพื่อนผู้ชายอ่ะอยู่ในรถยนต์เนี่ยอีกสี่คนด้วยกันเขาทะเลาะกันอยู่เสียงดังใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ไปต่อว่าเขา
คนที่แบงค์พาไปเขาก็บอกว่า เสียงดังเฮ้ยจะเอาเรื่องเหรอวะอะไรประมาณเนี้ยฮะ
เออ
อ้าวอ้าวมีเรื่องเลย
ก็เลยแบงก์ก็เลยโดนไป
มันหาเรื่องให้เรา
อ่าใช่ครับแบงก์ก็เลย
อ่า
อ๋อ
โดนไปแบบแบงก์ก็เลยงงเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรของเราแต่เราโดนอะไร
มันยังไงเนี่ย
หมายถึงว่าคนบนรถเนี่ยลงมาหาแบงค์หมดเลย
ง่ายๆ
โดนครับกระทืบหมดเลยครับ
ครับผม ครับผม
เอาซะงั้นไป
ใช้คำนี้แต่แรกเราจะเข้าใจคือโดนกระทืบนั่นเอง
ครับผม
นะ
เออ
BLS 365 สารสกัดจากพลูคาว ที่อุดมไปด้วยควอซิทีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ในส่วนของมะขามป้อม ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย และต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่สำคัญเบต้ากลูแคนจากยีสต์ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ต้นกำเนิด และระบบภูมิคุ้มกัน และลูทีนซีแซนทีน ช่วยบำรุงระบบประสาทตา และชะลอการเสื่อมของตา สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Line @365wow หรือโทร 0649154647 นี่แหละ คือสิ่งดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
กลับมาแล้วคุณผู้ชมคะสำหรับเบรกนี้นะคะ ที่บอกว่าเราจะมีแขกรับเชิญเป็นศิลปิน
ครับ
รุ่นใหม่ไฟแรงและกำลังโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมค่ะจะเป็นใครนะคะ เจอเขาเลยดีกว่านะคะ กับน้องแบงค์เส้นเล็กค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้า
ผมอยากรู้เหลือเกินทำไมไม่เส้นอื่นนะ
โอ๊ย
เออ
อ๋อ
นั่นน่ะสิ
เป็นชื่อวงครับเป็นชื่อวงที่ผู้ใหญ่ตั้งให้ฮะ
ชื่อวงเส้นเล็ก
เพลงอะไรของเขาดัง
รักเติมโปรครับ
อ่ะ
เออ
ไหนสักท่อนสักท่อน
อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อืม อ๋
วันนี้
คุ้น
วันนี้
เลยคุ้นเลย
อแม่
วันนี้วันนี้เสียงไม่ค่อยมีฮะเสียงไม่ค่อยมี
นี่ เป็นไงล่ะร้องสด
งานเยอะงานเยอะ
งานเยอะมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าเนื้อเสียงเขาดีมากเลยนะนี่ร้องสดๆ
ใช่ใช่ ตอนนี้น้องเขาแบบว่า ดังมากงานแน่นมากก็บอกรายการเราก็ขอจ้างเพิ่มด้วย
เนี่ย <laughs> ก็อย่างนั้นสิพี่
ไอ้นะ
เสียงดีมีคุณภาพมันก็ต้องจ้างเพิ่ม
อยากแน่นๆ ใช่แล้วนี่
ทีนี้อ่ะ
เขาอะพลิกชีวิตจริงๆ
ใช่
กับอาจารย์นิติกฤตย์
ที่อาจารย์บอกว่า
ใช่ครับ
ถ้าใครที่มีกลุ่มตัวเลข
นั่นด้วย
273 หรือว่า372อยู่ในเบอร์
เขาเคยผ่านมาก่อน
แบงค์มีเหรอคะเบอร์
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ่า
ในกลุ่มนี้
ถามดิต้องถาม มาถึงก็แบบ
อยากรู้เลย
<laughs>
คุณ
ไง
ถาม
ก็ถามสุขภาพเขาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นโนดเขา
อยากรู้
ทำงาน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เลยไง เออ
เป็นยังไงบ้างอาชีพการงานช่วงนี้
อืม
ตอนนี้ก็ การงานดีขึ้นครับการงานดีขึ้นแล้วก็
ครับผม
ไปไหนก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น
ครับ ครับ
อื
ครับ
ม
แล้วก็
คนเดินเข้ามาทักเยอะเลย
ทั
ใช่ครับแล้วก็เยอะครับเยอะ
กเยอะไหม เมื่อกี้เดินเข้ามาในสตูมีใครทักเราก่อนไหม
ไม่มีครับ <laughs> หมายถึงว่าแฟนเพลงอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ที่นี่
พี่
แฟนเพลง
ศิลปินเขาเดินขึ้นมาจนชิน
เออ
อ๋อ
เขาก็ตะก้องทุกคนก็แต่เฉยๆ
เขาต้องทักเราพี่คะพี่คะสวัสดีครับ
<laughs>
ครับอันนี้ทุกอย่างดีขึ้น
ให้รู้เลยว่าใครแก่กว่าใครอืม
ครับ
การเงินเป็นไงฮะ
การเงินดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
อืม
การเงินดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วการงาน
งานดีเงินด
การงานดีขึ้นแล้วก็เรื่องสุขภาพก็ดีขึ้นครับไม่เจ็บเหมือนตอนใช้
ี อ่า
ไม่มีผมอยากรู้แล้วว่าใช้เบอร์อะไร
เบอร์แต่ก่อน
นั่นน่ะดิคือที่
นั่นน่ะสิ และอย่างนะ
ขอดูเบอร์หน่อย
ถามไม่ใช่จะย้อนอยากจะย้อน
ให้ปูมาก็เป็นแบบนี้แล้ว
อืม
ชื่อเสียงโด่งดังคุณไปพิมพ์เลยว่ารักเติมโปรเนี่ยใน
อ่า
อ่า
YouTube มันกี่สิบ
กี่วิว
ยี่
ล้าน
20 ล้านเนาะ
20 ล้านแล้วครับ
20 ล้านแล้ว
20 ล้านวิวแล้ว
ดูถึง 20 ล้านครั้งเลย
เออ
20 ล้านครั้งแล้วคนมาดู
นะ
ใช่ใช่
อ่ะ ที่มาก็โอเคฝีมือเขาส่วนหนึ่งแต่ก็เขาที่เขาก็พลิกชีวิตให้อีกส่วนหนึ่ง
ใช่คือต้องบอกว่า
มัน มีตัวเลข
มีตัวเลข
แบงค์มาเจออาจารย์ได้ยังไงใครพามาเจออาจารย์
ก็
ครับ
ป๋าเอกครับ
อ่
ป๋าเอกพล
ผู้
า
นะ
จัดการวง
พามารู้จักครับอะไรเงี้ยว่า
ค่ะ อือฮึ
เอออาจารย์แนะนำ
ป๋าเอกนี่คือใช่เอกพลชัยวัฒน์ดีเจชื่อดังแห่งอาสยามใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ
คนที่หล่อๆแล้วเราได้เจอกันในรายการเราแล้วครั้งหนึ่งด้วยแล้วถ้าเกิด
ใช่
ที่สูง
เขาดีคน
ใคร
สูงขาวๆอ่ะ
เดียว
ครับ
เออ
ไม่ใช่ก็จะ
อาจารย์ก็ไปแซวป่าเขานะ
คือเขาดีขึ้นคนเดียวไม่ได้
เออผมพลิกชีวิตให้แล้วไงต้องมาคนนี้ด้วย
ต้องให้ ทั้งวงเขาดีขึ้นด้วย
เขาต้องพาน้องเขามาด้วย
ก็เลยเป็นที่มาที่ได้มาเจอกับอาจารย์
ครับ
ครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้อ่ะมันต้องมีอะไรที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่า มันไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนแล้ว
เป็นวัยรุ่นนะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเชื่อแบบนี้นะ
ใช่เพราะหลายคนไม่เชื่อแต่เราเชื่อใช่ไหม
เชื่อครับเชื่อครับ
เราเท้าความเจอกันวันแรกเดี๋ยวให้ดูเบอร์อ๋อเบอร์เก่ามาแล้ว
อ่ะ มาแล้วพี่
ฮะ
0827346นี่ไง273เต็มเต็ม
ที่อาจารย์บอก
ต้องถามงี้ฮะว่าเบอร์เก่าเนี่ยใช้มานานแค่ไหน
ใช่
ครับ
เบอร์เก่าใช้มานานมากครับตั้งแต่ ยังไม่ได้เข้าวงการเลยก่อนหน้านั้นเลย
อืม
4 ปี5 ปีระดับไหน
ใช่ประมาณนะครับประมาณ4
ก็
ปี5 ปีประมาณนั้น
4ปีเฉลี่ยอยู่
อ๋
ครับประมาณ 4 ปี
ครับ
อ่า
อ
ถ้ามีการใช้นานถึง 4 ปี5
ครับ
ปีเนี่ยผมมั่นใจว่าปัญหาในชีวิตเนี่ยเกิดแน่นอนตาม
ค่ะ
โอ้โห
ตัวเลข
ครับ
ครับ
เพราะเลขนี้เป็นเลขปัญหาเยอะ
อืม
ครับ
ค่ะ ยังไงบ้างอาจารย์
08 ก็แทนนักเลง
ครับ ครับ
ความใจกล้าคนที่ชอบเสี่ยงทำอะไรไม่
ครับ
อืม
ค่อยคิด
ฮะ
อืม
มันแทนนักเลงได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
08เนี่ยควรจะระวังหลีกเลี่ยง
ครับ
ค่ะ
หมายเลข27เป็นเลขซอยละลายทรัพย์
อ่
ครับ
เลขเสียตังค์ใช้ตังค์เก็บเงินไม่อยู่หา
า
อ่า
อืม
มาได้จ่ายออกไปหมด
ครับ
ค่ะ
73อุบัติเหตุ
ครับ
โอ้โห
เคราะห์ การมีเรื่องการวิวาท
ครับ
โอ้โห
34ทำให้ คำพูดเสีย
ครับ
คือสวนคำพูดเขาปุ๊บเขาอยากมีเรื่องเลย
สวนทันที
เขาสวนเลย
โอ้โห
คือเป็นเลขปะทะ
ครับ
ค่ะ
เลขปัญหามีหลายตัว
ครับ
ค่ะ
แต่เขามีเลขการเงินมาคือเลข82แทรกมาตัวหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ไม่เหลือครับเพราะว่า
ตัวเนี้ย
273กินเรียบ
ตัวเนี้ย
มีเหลือตัวเดียวเลย
ตัวเนี้ย
นะครับมีเลขเงินหรือเลขเสียปน
แปลว่าทั้งหมดเนี้ย ทุกด้านเลยนะสุขภาพ
การ
ครับ
มีเรื่องการเงินการงาน
เงิน อ่า อ่า
ฮะ
แต่มีเรื่องเงินน่ะดีมันนิดเดียว
ส่วนความรัก
อ่า
คู่เดียว
เนี่ยความรักไม่อยากพูดถึง
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะรักรักเลิกเลิก
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
แบงค์ครับมันเป็นอย่างนั้นทั้งหมดเลย
แม่ เป็นอย่างนั้นไหม
เนี่ยทุกเรื่องนี้ที่อาจารย์พูดมาที่เคยเจอมาทั้งหมดเลยฮะ
ไหม
จริงเหรอ
ตอนตั้งแต่ตอนที่ใช้เบอร์เก่าฮะ
เหรอ
จริงมาก
เบอร์เก่าเจอมาทั้งหมดเลย
เคยมีแบบอาจารย์เนี่ยพูดเรื่องที่เราบอกอาจารย์บอก273เนี่ย
ที่บอกว่ามีเรื่อง
เจ็บ
ครับ
เจ็บตัว
อ่าเจ็บตัวมีป่ะ
ส่วนมากจะมีเรื่องบ่อยครับมีเรื่อง
มันยังไง
ยังไงครับ
แต่ว่าจะไม่ใช่เรื่องตัวเองฮ
จริงเหรอฮะ
ฮะ
ะประมาณว่าแบบบางครั้งมีคนเดินมาบอกอย่างเงี้ยว่าเออเดินไปส่งหน่อยด้วยความเราเป็นคนใจดีเราก็แบบเดินไปส่งเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงอะ
ผู้หญิงผู้ชายู
เขาผ้ชายครับ
อ๋อผู้ชาย
เออ ก็มีแฟน
พี่
เอ้ยยังไงนะ
เพลง
เออ
ไปส่ง
ก็
ยังไงนะ
ผู้ชายเนี่ย
ใช่
ยังไง
แล้วทำไมเขาเป็นผู้ชายบอกให้เลยไปส่งไม่
แล้วบอกว่าใจดี
ใช่
นึกว่า
ต้องไปอ่ะ
ครับเขาบอกคือวันนั้นเขาเมาครับเขา
ผู้หญิงสาว
อ๋
เมา
ๆอ๋อ
เราก็เลยเดินไปส่ง
อ ครับ
อ่า
เขาก็บอกว่า เออไปส่งหน่อยด้วยที่ว่ามีแฟนคู่หนึ่งเขาทะเลาะกันอยู่
อ๋อ
อืม
แล้วมีเพื่อน ผู้ชายอะอยู่ในรถยนต์เนี่ยอีกสี่คนด้วยกัน
ครับ ครับ
อ่า
เขาทะเลาะกันอยู่
แล้วเขาทะเลาะกันอยู่แล้วคนที่แบงค์พาไปเนี่ย บอกว่า เขาทะเลาะกันอยู่เสียงดังใช่ไหมฮะ คนที่แบงค์พาไปเขาก็บอกว่า
ไปต่อว่าเขา
เสียงดังเฮ้ยจะเอาเรื่องเหรอวะอะไรประมาณเนี้ยฮะ
เออ
อ้าวอ้าวมีเรื่อง
อ๋อ
ก็เลยแบงค์ก็เลยโดนไป
เลย
มันหาเรื่องให้เรา
อ่าใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
แบงก์ก็เลยโดนไปแบบแบงก์ก็เลยงงเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรของเราแต่เราโดนอะไร
มันยังไงเนี่ย
หมาย
ง่ายๆ
อย่างเงี้ย
ถึงว่าคนบนรถเนี่ยลงมาหาแบงค์หมดเลย
ครับผม
โดนครับกระทืบหมดเลยครับ
ครับผม
เอาซะงั้นไป
ใช้คำนี้แต่แรกเราจะเข้าใจคือโดนกระทืบนั่นเอง
ครับผม
นะ
เออ
แต่ก่อนหน้าตาดีกว่านี้เนาะ
ทั้งที่เราไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะ
นะครับ
โอ้ยจริงเหรอครับอาจารย์ไออย่างเงี้ยไอ273อะไรไอ 73 เนี่ยของอาจารย์มีเรื่องที่เราไม่ได้หา
เออ มันมีเรื่องง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
คือง่ายๆครับพอเรามีเลขไม่ดีเนี่ยไอ้เรื่องที่ไม่
เลยเหรอครับ ครับ
อืม
ดีมันจะเข้าแล้วทีนี้เลขไม่ดีเขามีหลายชุดมันก็เลย
อ๋อ
อืม
รวมสารพัดเลย
อื
อ๋อ
ยืนอยู่เฉยๆหายใจหายใจหายใจยังผิดอ่ะ
ม
โอ้โห
โอ้โห
ประมาณนั้นน่ะ
ตายแล
จริงเหร้อ
ว
แล้วใจร้อนไหมตอนใช้เบอร์เก่าใจร้อนกว่านี้ไหม
มันไม่ควรเลย
ร้อนครับใจร้อนครับเป็นคนใจร้อนขับ
โอ้โห
อืม
รถเร็ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประมาณแบบ
นี่ขนาดปั่นจักรยานนะเนี่ย
ไม่ใช่
เห็นบอกโซ่ขาดโซ่ขาดเออ
ครับ
เดชะบุญเออ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
แล้วชีวิตแบบ
ครับ
เออ
ว่าชีวิตตอนใช้เบอร์เก่านี้จะเป็นแบบ
เป็นไงฮะ
ชอบแบบรีบรีบๆอะครับแบบรีบๆลนๆ
ครับ
เป็นคนตัดสิน
อะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบ
ง่ายๆ
ใจเร็ว
คือรีบ
ตอน
ทำอะไร
ทำอะไรรีบหมด
ผมเจอครับผมบอกว่าถ้าเป็นเด็กนักเรียนเลขใช้เลขแบบนี้
เร็วใช่ไหม
ครับ
สมาธิสั้น
อ๋
ใช่
เดี๋ยวนี้สมาธิเราเป็นยังไง
อ
โอเคครับ
นิ่งขึ้น
ดีดีขึ้นครับเดี๋ยวมาดีขึ้น
ครับ อืม
พอมาดูเบอร์ใหม่เนี่ยผมจะบอกนะครับว่าส่งผลดียังไง
ครับ เป็นยังไงฮะ
อ่ะเบอร์ใหม่คือ
เป็นศิลปินเลยต้องใช้เลขเจ้าชู้ด้วย
อ้
ทำไมต้องใช้เลขเจ้าชู้
อ๋อยังไงครับอาจารย์
าว
ล่ะ
ใช่
ตัวไหนคะอาจารย์
เพราะ ใครเห็นก็ต้องชอบเขา
อ๋อ
ใครเห็นก็ต้องหลงใครเห็นก็ต้องรัก
อ่
โอ้
รักแล้วก็อยากจะซื้อบัตรคอนเสิร์ต
า อ่
อยากจะซื้อเทปอ
อ๋อ
า
ยากอุดหนุนอยากเจอ
อ๋อแสดงว่าการวางของอาจารย์นะคือมีเหตุและผล
อยากจะดาวน์โหลดไปฟัง อื
ว่าทำไมถึงวางเลขเสน่ห์แบบนี้ให้เขา
นั่นก็คือเลขนี้ค่ะ3269519
ครับ
คนที่
ชุดไหนกลุ่มไหนที่จะ มองให้น้องเขา
มองตัวเลขแล้วเนี่ยต้องมองดีๆนะมีเลขสติด้วยมีเสน่ห์และมีสติเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นยุ่ง
ครับ ครับ อืม อ๋อ
อ๋อเหรอ
พอมี 326เนี่ยเจอมาหลายคน เมื่อสัก 3-4 ปีก่อนผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาก็
ครับ
ค่ะ
เรียนแล้วไม่เปลี่ยนเบอร์ตัวเองมั่นใจอาจารย์ให้อาจารย์เปลี่ยนให้
อืม
ครับ
พอเปลี่ยนแล้วมันเป็นเลข326ข้างหน้านะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
4ตัวท้ายไม่บอกนะฮะ
อ่า
อือฮึ
พอเป็น326ปุ๊บเขาใช้ไปได้3เดือน
ครับ
เกิดผล
ครับ
ชีวิตเปลี่ยน
อืม
อืม
แล้วก็พาให้คนทั้งบริษัทเครื่องสำอางเนี่ยมาหาผมกันเยอะเลย
มาหาอาจารย์อีกที
ผมบอกว่าทำไมต้องตามกันมาเขาบอกว่าก็น้องคนนี้เขาเปลี่ยนเบอร์เนี่ยนำหน้า326เนี่ย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ต่อด้วยตัวเลขที่ดีนะครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายมาขอแต่งงานพร้อมกัน3คน
โอ้โหมีผู้ชายมาขอแต่งงานหรือยังครับ
โอ้
ไม่ครับ
เอายังเหรอเออ
คำถามคือ
มันเป็นเลขเสน่ห์แรง
น้องเขาสวยไหม
อ่า
เขาไม่ถึงกับเป็นคนสวยมาก
ครับ
นะครับเป็นคนน่ารักมากกว่าแล้วอายุของเขาก็เกือบ40แล้ว
เออเห็นไหมแต่เขาบริหารเสน่ห์ได้อย่างแบบว่า
อ๋อ อ่า
คือเขาบอกว่า
อ่า
สบายๆเลย
ประหลาดคือคนเหล่านี้เคยเจอเขาเมื่อหลายปีก่อนแต่ไม่เคยมาตามหาเขา
แต่ไม่สนใจ อ๋
อ๋อ
เขาห่างไปหลายปีแล้ว
ออย่าง
ครับ
อยู่ดีๆทุกคนก็มาปรากฏพร้อมกันเขาเลยถามผู้ชายทุกคนว่าทำไมต้องมาตามตัวตอนนี้บอก
นี้นี่เอง
เออ
ไม่รู้เป็นอะไรมันคิดถึง
โอ้โห
เชื่อไหมพรุ่งนี้เช้านะที่แผงมือถือนะ
ครับ
เหมาหมด
326เนี่ย
เฮ้ยแต่ว่า
ขาดตลาดแน่เลย
อาจารย์เขาไม่ได้วางมั่วๆเพราะอาจารย์บอกแล้ว
มันต้องมีเลขที่เหลือด้วย
ไอ้สี่ตัวหลังเขาวางดี
คือลองนึกดูสิครับว่าถ้าคุณไม่รู้หลักตัวเลขคุณไปเลือก326ต่อด้วย7346
ครับ อ่า
จบเลยนะ
มีเรื่องเลย
มีเรื่องเลย
น่า
มีเรื่องเลย
เป็นเหมือนที่แบงค์เล่าให้ฟังเลยว่าแค่เดินไปส่งเขาก็มีเรื่องเลย
เออ
ครับ
พอเปลี่ยนปุ๊บนะคะเป็นเบอร์ใหม่นี่รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
กี่เดือนกี่วันเราเห็นผล
ยังไงเออเฮ้ยเปลี่ยนมานานยังผมลืมถามเลย
รู้สึกยังไง
ตอนก็เท่าที่จำได้ก็
เป็นปีเนาะ
เป็นปีแล้ว
เกือบปี
เออเป็น
เกือบปีครับเลย
เกือบปี
ปีเนาะ
เกือบปีครับ
รู้สึกว่ามันเริ่มเปลี่ยนแปลงแต่ช่วงไหน
ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจครับว่าเปลี่ยนตั้งแต่ไหนแต่ว่าเรารู้สึกได้จากความรู้สึกเรา
อืม
มันค่อยๆหรือเปล่าครับ
เพราะว่า ค่อยๆไปไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนปุ๊บแล้วเราชีวิตเราจะดีขึ้นเลยไม่ใช่อย่าง
ครับ
อืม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 
นั้นเรา
อืม
เปลี่ยนปุ๊บจากคนที่แบบว่าคนไม่เคยรู้จักคนก็เริ่มรู้จักขึ้น
ครับ
อืม
คือไปไหนอะไรคนก็รู้จักคนจำเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องการเงินก็ดีขึ้น
ครับ
อือ
อืม
แล้วก็เรื่องใจร้อน
ฮะ
เราก็เป็นคน เราก็ซอฟต์ลง
เย็นลง
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ทำไมเขาเด็กที่ใจร้อนมากๆเนี่ยเขาซอฟต์ลงได้ครับอาจารย์
อืม
คือตัวเลขเนี่ยผมใส่ให้มีสติ
ครับ
มีความอ่อนโยนด้วย
ค่ะ
อืม
มีเลข269เป็นเลขความอ่อนโยน
ครับ
นะครับ
อือฮึ
เลข9519เป็นเลขสติ
ครับ อืม
อืม
ผู้ใหญ่ก็เมตตา
ครับ
ค่ะ
คือจะคุยกับผู้ใหญ่แล้วคนเขาเอ็นดูมากกว่า
อ
อ๋อ
ต้อื
ม
งถามเขาเองว่าคนในรอบครอบครัวเนี่ยที่รู้จักกันมาเนี่ยพูดจาตอบกันเนี่ยดีขึ้นไหมแฟนกับเราดีขึ้นไหม
เออเออต้องถามดีกว่า
เป็นยังไง
ทะเลาะกันน้อยลงไหม
ครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
คนรอบตัวเป็นไงฮะ
ก็ดีขึ้นดีขึ้นนะก็คุยกันแบบ
คุยกัน
จากคนที่แบบว่าแบบประมาณพูด พูดกินเราอะไรพูดแบบ
อ๋อ
พูดแดกดันเราอะไรประมาณนี้
เหน็บแนม
อ๋อ
แต่ก็เขาก็คุย
เราอ๋อ
เพื่อนๆในวงเป็นไงฮะคุยดีไหม
กับเราดีขึ้น ดีครับดีครับ
ลองโทรไปไหมแล้วบอกว่าเออแบงค์เป็นคนยังไงแล้วก็เปิด speakerphone ไหมแล้วบอกแล้วก็บอกว่าเออแบงค์ไม่อยู่ตรงนี้อยากให้เขาพูดมา
ลองโทร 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 อ่า
เออ
ไม่ดีมั้งเดี๋ยวเละ
เละ
ไม่ดีนะพี่
อ๋อแบงค์เหรอก็ดีนะแต่
แต่อันนี้ต้องถามว่า
ไม่
อ่า
ผมเปลี่ยนเนี่ยผมหวังผลสมาธิในการร้องเพลง
ได้ อือ
ครับ
ครับ
ฮึ
พอเราเปลี่ยนแล้วสมาธิในการร้องเพลงดีขึ้นไหม
อืม
ดีขึ้นครับแล้วก็จะเพลงอะไรที่เราคิดว่าแบบ
เออ
เราร้องไม่ได้อะ
อืม
เราร้องไม่ได้แต่ว่ามันพอเราเวลาเราตั้งใจร้องจริงๆอะจากเราเคยเป็นแบบว่า เราจะร้องเพลงเนี้ย
อืม
เราดูแล้วมันยากอะเราก็รู้ว่ามันไม่
อ๋อ
อืม
ได้แน่นอนแต่พอลองทำดูปุ๊บ
อ๋อ
มันได้
ได้
แล้วความจำเป็น
อืม
แป๊บเดียว
ไงบ้างครับความ
มัน
จำดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้น
เพราะผมจำได้อาจารย์ ก็คือ คุณป๋าเอกเขาก็ชอบบอกน้องแบงค์เป็นคนจำเนื้อไม่ค่อยได้
ใช่ครับจำเนื้อผิด
เออ
อ๋อแสดงว่าเวลาขึ้นเวทีนี่อาจจะมีผิดบ้างลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บ่อย ผิดมาก ใช่ครับ
ฮะ
แต่พอขึ้นเวทีเนี่ย แบงค์จะสมาธิแบงค์จะหลุดไปเลยมันจะแบบเอ้ยเพลงอะไร
ลืมไป
เรา
นะอะไร
เลยนี่
จำเนื้อเพลง
จะจำบทไม่ได้
เลยเอ
เนื้อ
เออ
จะอย่างเงี้ย
เกี่ยว
แต่จำเนื้อเพลง
อ
กับตัวเลขนะครับในจุดนี้ลองดูมีเลข2
ไม่ค่อยได้ ครับ
7 3 4 กลุ่มตัวเลขคู่ศัตรูเนี่ยถ้ามันเกาะกลุ่มกัน
ค่ะ
ฮะ
ทำลายสมาธิของบุคคลในการทำงานเมื่อเรา
อ๋อ
อืม
เคลียร์มันออกแล้วใส่เลขสติปัญญาเลขเสน่ห์เลขความรู้สึกที่ลุ่มลึกสุขุมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พลังในการทำงานเขาจะเปลี่ยน
อืม
นะครับก็จะได้ผลดีเรื่องอาชีพด้วย
อืม
ครับแม่
อืมโอเค
รุ่งเรืองนี่จะมีซิงเกิลใหม่ออกไหมฮะ
ซิงเกิลใหม่ก็น่าจะเป็นปลายเดือนกุมภานี้
ใกล้ยัง ไปถึงกุมภาได้ฟังแน่นอน
อ่าเดี๋ยว
ได้ฟังแน่นอน
รับหนาวเลยเอ้ยไม่ใช่
ได้ฟังกัน
รับ
วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไท
วันเลนไทน์
น์
อ๋อ
ครับ
เอออันนี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้ามีเรื่องต้องถามน้องเขาต่อเนี่ยเดี๋ยวเบรกหน้า
ได้ฮะ
น้องเขายังอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
โอเคครับ
ยังไม่ให้กลับ
อ่า
สักครู่ค่ะเบรกหน้าค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้นะคะเบรกสุดท้ายกันแล้วเออนะคะน้องแบงค์ยังอยู่
ครับ ยังอยู่
เพราะเดี๋ยวมีเรื่องต้องถามต่อ
ชีวิตพลิกขนาดนี้
ครับ
อืม
ไม่ใช่แค่ว่าฝีมือดีอย่างเดียวก็มีเลขดีด้วยมีฝีมือมีความตั้งใจด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะ
เสริมกันเสริมกัน
แล้ว เสริมกัน
ค่ะ
ให้เขาเรียกว่าอาจารย์ชอบบอกว่าเก่งบวกเฮง
อืม
อืม
เอาแล้วผมลืมบอกว่าตัวเลขที่ทำให้เขามีชื่อเสียงเนี่ยก็คือตัวเลข19หรือว่า 91นะครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งใส่เข้าไปทำให้มีชื่อเสียงเด่นดัง
อือหือ
ครับ
บวกกับเลขเสน่ห์
โอ
อ้
นี่เอาเบอร์เขาขึ้นมาครับเบอร์ขึ้นมาวันนี้ดีมากตรงไหนรู้ไหมครับ
ื ม
อาจารย์อ่ะเอาเขามาเป็นเคสศึกษาที่ดีมากๆก็คือมีทั้งเลขเสน่ห์เลขทำยังไงเขาถึงอ่อนโยนเพราะเบอร์เก่าเขาดูแบบไม่ค่อยอ่อนโยนเนอะ
อืม แล้วก็เลขโด่งดังมีชื่อเสียง
แล้วเรื่องมีปัญญาด้วยแล้วทำไงถึงมีชื่อเสียง
ถ้าเราดูของเคสน้องแบงค์นะครับ
ใช่
ครับ
มีเลขเสน่ห์มีเลขชื่อเสียง
ฮะ ครับ
ถ้าเราไม่ได้เป็นดารานักศิลปินเนี่ยอาชีพอะไร
ครับ เออ
อืม
คุณจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้
ค่ะ
เอาใช้แล้วยังไงอะครับอาจารย์
นะครับ คือมันก็แล้วแต่ว่าเขาทำงานต้องใช้เสน่ห์ใช้ชื่อ
อื
อืม
เสียง
ครับ
ม
ในลักษณะไหนยังไงนะครับอันนี้เบอร์นี้จะมีค่อนข้างเกี่ยวกับดนตรี
ค่ะ
อืม
จะเป็นพริตตี้ก็เป็นไปได้
อืม
จริงเหรอครับ
ค่ะ
เป็นไปได้ครับก็มีเสน่ห์เยอะนะครับแล้วก็ดัง
ครับ
ค่ะ
รายได้ก็จะดีขึ้น
โอ้โห
อืม
เป็นไหมน้องแบงค์
แต่เลขเนี่ยมีธรรมะด้วยนะ
พริตตี้ไหม
อะไรนะ เป็นครับ
เป็นด้วย
ดีก็ดีนะ
ต้องถามงี้
ก็ดีนะ
เลขธรรมะที่ผมให้เนี่ยหลังจากมีเบอร์นี้เรา
<laughs>
เออ
เข้าวัดบ่อยไหม
เข้าวัดบ่อยครับก็ทำบุญตอนช่วงนี้ก็ถ้าเกิดว่างก็ไปเลยฮะก็ทำบุญ
ทำบุญบ่อย
จริงเหรอครับ
แล้วก็
เออ
จากคนที่แบบว่าแบงค์เป็นคนไม่ค่อยแบบ
ไม่สนใจไม่
มัน ถ้าเกิดใครไม่มาโดนเองไม่มาแบบโดนเปลี่ยนเองนะก็จะไม่เชื่อนะเพราะว่า
อ๋อเข้าใจอะ
มันต้องลอง
จากคนแบงค์เนี่ยเป็นคนแบบไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาแบบประมาณว่าไปกับครอบครัวเงี้ยแม่
ง่ายๆวัยรุ่นเต็มรูปแบบ
ใช่ครับแบบพ่อแม่ก็
ไม่สนเลย
คุณคือวัยรุ่นเต็มรูปแบบนั่นเอง
พ่อแม่
ใช่ครับ
เออ
ฟังสวดมนต์เราเดินออกมา
เราเดินออกมานั่งรอในรถอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อ่า ครับผม
เออโดยมากนะเด็ก
นั้นครับ
ฮะ
จะเป็นอย่างนี้กันหมดเลย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนก็อย่างนี้เหมือนเดิมเสื้อเขารูปอย่างนี้เกงยีนขาเดฟ
ครับ
อ่า
เท้าแตะ
อ่า
ได้
คีบ
อ่า
ได้
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแล้ว
ใช่
ไม่เป็นแบบนั้น
ไม่ใช่ละ
เปลี่ยนแล้วหน้าตาดีด้วยนะเบอร์
อ่า
ทุกอย่าง
เนี้ย
โอ้โหขอบคุณมากครับอาจารย์
เปลี่ยนหมด บอกแล้วว่าอาจารย์วางให้นี่คือครบทุกด้าน
เปลี่ยนใจจากที่สมาธิสั้นสมาธิ
ค่ะ
สั้นไม่พอใจร้อน
ค่ะ อืม
ครับ
ก็ใจเย็น
ค่ะ
ผู้ใหญ่รักเมตตา
เรื่องไม่ค่อยมีแล้วด้วย
เริ่มไม่ค่อยมีหน้าก็
ครับไม่มีแล้ว
เออ
ดูไม่กวนขึ้น
<laughs>
มีเสน่ห์
ดูสุภาพขึ้น
ครับ
ร้องเพลงดีด้วย
ร้องเพลงดีเพราะโอ้ยครับ
ครับ
โอเคคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะคะน้องแบงค์ของเราศิลปิน
ครับ
ครับ
นะคะจากเส้นเล็กค่
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
มากคร
ณครับน้องแบงค์ครับ
ครับยินดีนะครับ
ับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนเราทั้ง3คนและ4คนตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องลาแล้วล่ะ
ฮะ ครับ
ครับ
เดี๋ยวอังคารหน้าเจอกันใหม่นะคะกับเลขพลิกชีวิตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ